สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้เกษตรคิมพาเลาะนะครับกสิพามาเลาะงานดีๆของสำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรีเฮาก็คืองาน Field Day หรืองานถ่ายทอด เทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่นั่นเองจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรี สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ กรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมกันจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เครือข่ายเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลลำหนองแสน อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายในศูนย์มีกิจกรรมการทำเกษตรแบบผสมผสาน มีการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ โดยทุกกิจกรรมล้วนเอื้อประโยชน์แก่กันทั้งสิ้น ซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและเสริมความรู้เกษตรกร พร้อมสู่การผลิตใหม่ มีเกษตรกรเข้าร่วมงานทั้งสิ้นจำนวน สามสิบ ราย ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอ นายจารุวัฒน์ ภูแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีนางลวิศลา นลินยา เกษตรอำเภอหนองกุงศรี เป็นผู้กล่าวรายงาน ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย อาทิเช่น มีการจัดตลาดเกษตรกร โดยมีเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร มาร่วมโชว์ และแสดงสินค้าและร่วมขายสินค้าด้านการเกษตรอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีคณะอาจารย์และน้องๆนักศึกษา จากวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี มาร่วมให้ความรู้ในการแปรรูปไอศกรีมมะม่วง และโชว์การสั่งงานด้วยระบบดิจิทัล ผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ในการให้น้ำพืชด้วยระบบสปริงเกอร์ มีฐานการเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมด ห้า ฐาน
ฐานที่ หนึ่ง การจัดทำบัญชี โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ฐานที่ สอง การปรับปรุงบำรุงดิน โดยเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์ ฐานที่ สาม ฐานการอารักขาพืช โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรี ฐานที่ สี่ การรวมกลุ่มเกษตรกร โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ฐานที่ ห้า การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรี นอกจากนั้นยังมีกิจกรรม ร่วมกันหว่านปอเทือง และไถกลบ นำโดยท่านนายอำเภอหนองกุงศรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรี ยังจัดจุดเช็คอินสวยๆ สำหรับผู้ที่มาร่วมงาน เพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรี ได้จัดงาน Field Day เป็นประจำทุกปี เพื่อถ่ายทอดความรู้แบบเห็นของจริง เปิดโอกาสให้เกษตรกรได้รับทราบเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเป็นตัวนำถ่ายทอดเทคโนโลยี ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรกรต่อไป
สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรีขอขอบพระคุณ